สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้กลับไปอีกครั้งนะครับสำหรับเกม All Star Tower Defense นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน AFK Farm Page แล้วก็ Stardust นะครับแบบที่เราเนี่ยสามารถปิดหน้าจอได้ ปิดเน็ตได้ไม่เปลืองเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ แต่เรายังสามารถ AFK ได้ นะครับถ้าทุกคนอยากดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ subscribe ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะ ใต้คลิปใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์ของผมอยู่นะครับ UgPhone นะครับหรือจะใส่โค้ด ZRG ZRG ก็ได้ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเผื่อว่าทุกคนอยากดูคลิปนี้แบบเร่งด่วนนะครับโอเคผมก็เดี๋ยวผมจะไปสอนทำนะทุกทีเนี่ยเราจะต้องเปิดจอแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องวาร์ป AFK ไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเปลืองค่าไฟเนี่ยก็เปลืองเน็ตด้วยนะถ้าเกิดคนเล่นโทรศัพท์แล้วต้องเปลืองแบตเตอรี่ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เรากดลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือจะโหลดเองก็ได้นะแอป UgPhone นะครับเดี๋ยวผมไปเข้าในเว็บไซต์เลยเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นในโทรศัพท์คุณสามารถใช้งานในเว็บไซต์ได้โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปนะครับเดี๋ยวเราตัดไปกันเลยดีกว่าอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กด Play Now ได้เลยนะครับจะเข้ามาในหน้านี้นะสำหรับคนที่ใส่โค้ดแล้วนะครับหรือว่าสมัครผ่านลิงก์แล้วเนี่ยก็จะได้เพชรมานะครับเนี่ยเพชรตรงนี้นะเราสามารถเอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นเวลาได้ ก็ก่อนอื่นเลยนะเข้ามาเนี่ยคุณจะยังไม่มีหน้า Cloud Phone อะไรทั้งสิ้นนะครับให้เราไปที่ buy ก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็น UVIP กับ GVIP นะครับถ้าอ่าคุณเล่นเกมที่หนักหน่อยแนะนำเป็น GVIP นะแต่ถ้าจะเอา AFK All Star ในอ่าที่เก็บ Stardust นะครับก็แนะนำเป็น UVIP ก็เพียงพอนะอ่ะกดไปได้เลยนะครับจะสอนใช้ก่อนเลยนะอันดับแรกนะครับนี่ครับเริ่มมานะครับคุณจะสามารถทดลองใช้ได้นะครับโดยการใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับที่ผมที่คุณใส่โค้ดของผมก็จะได้เพชรเพิ่มขึ้นมานะเราสามารถเอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นเวลาได้ หรือจะเอาเพชรเนี่ยมาใช้งานก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเอาอ่าเอาเพชรไปเป็นเวลาดีกว่านะครับหรือจะเอาไปเป็นส่วนลดจะดีกว่านะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงเนาะอ่ะก็เจ็ดกดเลยครับลองก่อนก็ได้ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ก็ลองใช้แบบเจ็ดวันดูก่อนนะครับก็กด buy ได้เลยนะครับอ่านี่ครับพอกด buy แล้วนะครับก็จะมีช่องทางนะครับให้เราอ่าเลือกใช้มากมายเลยนะว่าคุณเนี่ยอยากจะใช้ผ่านไหนนะครับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับหรือโค้ดที่คุณได้มาแล้วมีเพชรเหลือในนี้เนี่ยเป็นส่วนลดได้หนึ่งดอลนะครับก็แพ็คนี้เนี่ยคุณก็จะเหลือเพียงหนึ่งดอลหกสิบเก้านะก็คือ หนึ่งจุดหกเก้า ดอลนั่นแหละนะครับก็เลือกช่องทางได้เลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำแนะนำเป็น True Money Wallet นะครับก็จะทำงานค่อนข้างง่ายนะครับก็กดซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะได้ Dice มาหนึ่ง Dice อ่ะมาแลกยังไงใช่ไหมก็นี่ครับ Dice ใช่ไหมสังเกตว่าของผมเนี่ยเป็นเจ็ดวันแปดชั่วโมงใช่ไหมถ้าผมอ่ากด Exchange นะผมจะลองเพิ่มให้ทุกคนดูเพิ่มหนึ่งชั่วโมง ปึ๊บอ่านี่ครับเพิ่มหนึ่งชั่วโมงก็เมื่อกี้จากแปดชั่วโมงใช่ไหมของผมก็จะกลายเป็นเก้าชั่วโมงเห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ราคามันดีนะราคามันดีมันค่อนข้างคุ้มนะครับไม่ต้องไปจ้างร้านดังๆให้ AFK ด้วยนะครับโอเคผมก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการสอนใช้เลยนะครับก็กดเข้าไปเลยอ่าก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับทางขวาบนนะจะมี Tool Center นะครับแล้วก็จะมี Google Play อันดับแรกนะครับคุณก็อ่าล็อกอินข้อมูล Google Play อะไรของคุณเนี่ยให้เรียบร้อยครับจากนั้นก็ให้โหลดเกม Roblox มานะครับเหมือนในโทรศัพท์เลยนะครับคนเล่นในโทรศัพท์น่าจะรู้กันดีว่าทำยังไงนะครับก็กดเข้าโหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับวันนี้มีอัปเดตอัปเดตอะไรก็ทำให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นนะครับขวาบนนะครับจะมีคำว่า Tool Center นะครับจะมีโปรแกรมก็คือ Auto Click อยู่นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยต้องใช้นะครับแต่ถ้าเป็น All Star เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่ามันจะย้ายเซิร์ฟให้เองนะแต่ถ้าเอาชัวร์ผมแนะนำว่าให้ใช้นะครับผมก็ให้เราเข้า Auto Clicker ได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งค่าตามมันบอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วเนาะแล้วก็เข้าไปที่ Roblox ของเราได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยอ่าตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับรอโหลดตัวละครตัวละครอะไรสักแป๊บหนึ่งอ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเดินนะครับคุณสามารถเอามือเนี่ยจิ้มที่ปุ่ม AFK ได้เลยนะครับแบบนี้ปุ๊บมันจะวาร์ปไปครับแล้วกด confirm ครับจบครับแค่นี้คุณก็สามารถ AFK ได้เลยถ้าคุณเลื่อนโทรศัพท์นะครับคุณเข้า AFK ปุ๊บคุณสามารถเลื่อนแอปออกได้เลยและพรุ่งนี้เช้าก็มาดูนะว่าได้เพจเท่าไหร่ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ดีและราคาถูกมากๆเลยนะที่ผมแนะนำเลยนะครับจริงๆมันสามารถไป AFK Star Pass AFK ด่านได้กันเลทอะไรได้นะครับก็อยากให้ถ้าอยากให้สอนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่าถ้าเอาชัวร์นะเราเอาโปรแกรม Auto Click มาด้วยนะครับก็กดตั้งค่านะครับตรงนี้ปรับเป็นสักห้าทีก็ได้ครับกี่นาทีก็ได้นะแต่อย่าเกินยี่สิบนะครับแล้วก็วางไว้สักจุดหนึ่งของอ่าหน้าจอนี้นะครับแล้วกดเล่นได้เลยปุ๊บจบแค่นี้ครับคุณก็จะสามารถ AFK ได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่เสียค่าไฟไม่เสียค่าเน็ตคุ้มมากคุ้มกว่าเราไปสมัครเน็ตแล้วเปิดทิ้งไว้อีกนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้มานี้นะครับใครสงสัยหรือทำไม่เป็นใต้คลิปจะมีเฟซของผมนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ไปเร็วมาไวแป๊บหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้